สวัสดีตอนเช้าค่ะ วันนี้เรามาถ่ายรายการ ที่ Workpoint นะคะ ไอตา
รอผล10 นาทีค่ะ
บอกสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะก่อน ทุจ้าแห้งไหน ทุจ้าก่อนค่ะ ทุจ้า วันนี้คุณแม่แต่งตัวสวย ยังไม่เสร็จอันนี้ทางอันนี้แค่หน้าผมนะเนี่ย
หน้าผมค่ะ
ระวัง เป็นหอยหน้านะ
จ้าได้อยู่
เป็นเขิบ
ไม่เขิบค่ะ
มือนี้นะตามมาออกรายการซูเปอร์หม่ำนะจ๊ะ เป็นครั้งแรกของนาริตะจังมาออกทีวีพี่น้อง แต่เพิ่นติดต่อมาหลายเทื่อแล้วแต่บ่ได้ออกจักเทียเพราะว่ายาก เอ้ยมันนี่มาตรวจโควิดจ้า
มาข้างหลังเอา
มาตรวจโควิดจ้า แล้วก็
มาข้างหลังคุณแม่นี่
ก่อนที่เขาท้ายรายการมือนี้ จะไปเจอตาหม่ำตาหม่ำตาหม่ำ เออ เออ
เย้
คนดีใจอ่ะแปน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 สามชา เออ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  สามชาสามชาสามชา สามชาสามชาสามชา อย่าไปจับเอเอเอสกปรก หาพ่อไหมพ่ออยู่นี่เด้อบ๊ายบาย บาย มาถ่ายรายการซุปเปอร์มัมพี่น้องเพิ่นเชิญมาออกรายการที่วีช่องเวิร์กพอยต์นะครับผมก็เลยมาอัดรายการในวันนี้ นะครับผมแล้วก็มีคุณนาริตะมาด้วยเด้อ มีคุณนาริตะมาน้ำจ้าพูนะพูนะเกือบเพื่อนพูนะ ปาติโท คือโพดโพดใช่ปะดาราสิออกทีวีเหมือน ตอนนี้อยู่เวิร์กพอยต์พี่น้องตอนนี้อยู่ ที่จอดรถใต้ สตูดิโอนะครับ หนูจะเป็นดาราบ่จะเป็นดาราไหม สิเป็นบ่สิเป็นบ่ จะไปไหน ไม่ไปหรอกเอไหมนี่เอเอ ไปหาไอตีไปไอตีแม่ไอตีอยู่ไหน ไม่นี่ไอตีไป ไปเรียกไอตีมา ไอตี แม่ไอตี ไอตี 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 พูดก่อนไอ ไอตี โอ้ย ไม่ยังไม่ยังยัง ไม่ยังยังยังไม่ยังยังยัง ชุดสีฟ้าแต่ว่าชุดสีรายการเป็นสีนี้ได้จ้าเป็นสีดำจ้าเป็นสีโทนเข้มๆคุณพ่อคุณแม่ชุดสีโทนเข้มๆวันนี้ออกรายการทีวี นะ สวยไหม พ่อสวยไหม เทนไหมนี่เทนกับพ่อไหม ไปหาแม่ไปหาไอตีไปหาไอตีนะไปเลยหนูเดินไปเลยค่ะ เดินไปเลยวิ่ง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  วิ่ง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  ตรวจ ATK อยู่พี่น้อง สิพานขอรอบในท้ายรายการได้บ่ นี่สิสมบังไอเลิฟยู ไปเด้อบ๊ายบาย ถุงเท้า อันนั้นไอ้ยิมนาสติกแบบว่าเขาจะเต้นบัลเล่ต์นะ เอาเต้นระบำให้หน่อย ทาแลนทาแลนอาแลนวิ่ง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 ระวังรถเด้อ
ไม่ทาข้าง
ร้อน
ไม่ร้อน
ร้อนฮ้อนฮ้องฮ้อง
เหนื่อยไหมเหนื่อยยังไงเหนื่อยโอ้ยเหนื่อยจังเลย
ฮ้อง ฮ้องมันมาฮ้อง ร้อนไหม ไม่ถอดเกิบเด้อ
ไม่บอกดีท็อกกำลังมาก
เหงื่อหนูเฉย
ฉันไปออกแล้วเด้อฉันเมื่อกี้ฉันสบายละบวบ ถูกกระทวนนึงไง
เดี๋ยว กระตัวหนึ่ง
นี่ห้องน้ำตรงไปนี่อยู่ซ้ายมือนี่ นี่หน้ารถตู้นี่
เดี๋ยวมันมากค่ะ หน้าวันนั้น
เรานั่งขี่บน
เบิ่งหน้าจะสร้างคัก
พี่อามานำสร้างแต่งหน้ากับมานำ
จะตีคัก
สร้างแต่งหน้ากับใช้ส่วนตัวไปได้พี่น้อง ใส่พื้นมาได้จ้า เพื่อหนีพลาย
โอ้ เคลียร์เงินให้จ้างแต่งหน้ากันเด้อเพิ่นสิจ่ายงวดรถ
เดินนางเดือก็เด้อเด้อนางเดือแต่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  ง่วงนอนแล้วนั่นน่ะ
โอเคโอเค
ง่วงแล้ว
เบื่อแล้ว อ่ะเป่าเป่า
เอาพายเป่าให้แม่ดูหน่อย พายเป่าดิ
พายเป่าเลย
ใส่เป่าปาดสวยใช่ไหม
อุ้ยช่วยช่วยอ่ะสะพายกระเป๋า
ปาดลุยวิกตอง ปาด โอ้แต่เป็นนี่ปาดเอา
โอ้
ปาดสวยแท้ คือสวยแท้ อ่ะเดินสิคะเดินแบบสิคะเดินเดินเดินแบบให้ดูค่ะ
เดินแฟชั่นโชว์
อ่ะแฟชั่นโชว์ เดินแบบสิคะ สะพายแบบคาดหน่อยได้ไหม
อ่ะ
เออใส่หัวให้ใหม่ได้ไหม
เอามาแม่ทำให้หน่อย เอ อันไหนไหน
ป้าดอันนี้แห้งคือลูก อันนี้ยิ่งเหมือนเลยค่ะ
อ่ะ
อีวันแต่โชว์ฟันเนี่ยวันนี้โชว์ฟันในอย่างนะ โชว์ฟันแจ๊ะ
ไม่ใช่จะไปเก็บเงินสดอยู่ตลาด
สวยไหมอ่ะเดินเดินเดิน
สวยไหม อ่ะเดินโชว์ดิ เดินโชว์ เดินทางนี้ค่ะ เดินแบบสวยๆค่ะ
สวยเลย
เดินแบบโชว์กระเป๋า เอาจะถอดแล้ว
เอาสิถอด
เอาไปให้แม่ไปให้แม่ไปให้แม่ถอดให้
จะเปลี่ยนท่าขางแล้ว
แม่ถอดให้
แม่ถอดให้หน่อย
ให้แม่ถอดให้ไปนะคะ มันหนัก
เบิ่งเบิ่ง
ผ้าข้างๆเอา
นี่
ใส่ศอกไหม
อ่ะเดี๋ยว
พอแล้วเบื่อแล้ว
ไป
ไปทิมพื้นนะ
นี่โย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  โย
โน
แพงอยู่แพงอยู่ แพงอยู่ ถือเอาถือเอาถือเอาดีๆราคาสิราคา คอยสอบเร็วคอยสอบ ไปแล้วไปแล้ว เขาก็เกือบแล้วนะ
จะไปเอาไปไหนลูกยังไม่ถึงเวลาค่ะ ไม่ไปเด้อ เนี่ยถอดเกือบเลยเอ้ย no no เอซา เอซาเตเกน้อย ไรตะกินนี่ อุ้ยไฟขึ้นเต็มลูกอุ้ย เฮ้ย โอ้ย ไฟอะไรอ่ะ ครับเอางี้เอางี้เอางี้ อีกข้างหนึ่ง อย่าไปรถมา โอเคพี่น้องเดี๋ยวจะมาห้าสิเข้าไปในสตูดิโอเดี๋ยวห้าสิถ่ายเบิ่งอีกเด้อจ้าสวัสดีจ้า